สวัสดีนะครับ ดาราหนุ่มอึ้งพ่อแท้ๆยกสมบัติให้ชดเชย ที่ไม่เคยดูแล หลังจากที่ ตามหาพ่อแท้ๆจนเจอนักแสดงพิธีกรชื่อดังมอริสเคได้ตัดสินใจเปลี่ยนนามสกุลใหม่ ใช้ของพ่อทันที และชีวิตตอนนี้ก็จะไปกลับระหว่างไทยและอเมริกา โดยคุณพ่อและครอบครัวของมอริสเคอาศัยอยู่ที่ แอนนิสตัน รัฐแอลาแบมา สหรัฐอเมริกา ล่าสุดเจ้าตัวเล่าให้ฟังผ่านรายการ คนนี้ต้องถึงบอยว่าคุณพ่อ จะยกสมบัติให้ชดเชยช่วงที่ไม่เคยดูแล ซึ่งเราไม่อยากได้ ส่วนนี้ขณะที่พี่ น้อง ทุกคนมาพูดว่าเธอเป็นลูกของพ่อ เธอต้องได้มากกว่าคนอื่น เพราะพ่อไม่เคยดูแลอะไรเลย ฉะนั้นเธอควรจะต้องได้สิ่งเหล่านี้ทดแทนในสิ่งที่เธอสูญเสียไป เราได้ยินก็ตื้นตันใจมาก แต่มีความรู้สึกไม่ต้องการอะไรเลย สมมุติหากได้บ้านหนึ่งหลังภาระค่าใช้จ่ายภาษีต่างๆ ซึ่งวันที่ไปแค่อยากจะเจอและอยู่กับพ่อเท่านั้น บ้านที่พ่ออยู่ใน แอลาเบมา เราไม่ไปอยู่แน่นอน ให้พี่น้องได้อยู่ดูแลกันไป เป็นบ้านที่พ่ออยู่มาเกือบ 40 ปี ถ้าวันไหนคิดถึงเกี่ยวกับพ่อก็จะไปดูที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง แบบนั้นดีกว่า ขอขอบคุณข้อมูลที่นี่ .com และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ